น้องนายพาเที่ยว
วันนี้เอมายพาเที่ยว พามาเที่ยวที่บ่อน้ำร้อน
บอกจะพูดได้ไม่ใช่เดี๋ยวไปสาคนเดียว
ไปเลยลงเลยลงเลยถอดรองเท้าไว้ลงเลย ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น โอเค
ช้าๆ เพราะว่าไอ้มา
ว่ายมาเลยว่ายมาเลย ตอนนี้เอมายอยู่ที่ธารน้ำร้อนบ่อคลึง
บอก
ธนาคารที่แก้มยังอยู่เลย น้ำเย็นไหมหรือว่าน้ำอุ่นๆ
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นเนาะ
เหมือนที่บ้านเลย
<laughs>
ไม่ได้ร้อนเลยสักนิดเดียว
แต่แค่อุ่นๆใช่ไหม
อุ่น
เนี่ยน้ำธรรมชาติเลยนะพี่ไม้ มันร้อนธรรมชาติมันเองเลยนะ มันผุดมันดินเลยลูกแล้วก็ไหลลงมา
ไอมินมาตรงนี้ไหม
มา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 สิ
มาเลย
ห่วงยางพี่มีนะลูกอยากไป
ว่ายมาว่ายมาว่ายมา ว่ายมาหาป้าว่ายหาป้า
เมื่อกี้หัวเราะเลิกเลย จะดึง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  มันอุ่นพี่ไม้ว่ายมาแล้วพี่ไม้ว่ายมา
อ่าพี่ไม้ว่ายมาแล้ว อ่ะพี่ไม้ว่ายมา
เมื่อกี้ลืมตาใต้น้ำ
จริงเหรอ
แม่ลืมตาใต้น้ำได้ลูก
เป็นโมนาเหรอ
อือฮะ เกาะเลย
เกาะม้าไปเกาะม้าไป
มามาก่อนมามาแล้ว
ทีนี้
ดึงดึงกันใหญ่แล้วดึงกันใหญ่เลยดึง
ไอ้ไม้ไอ้ไม้หันมาหน่อยเร็ว
เอ้ยมามามา
ไอ้ไม้อยู่ที่ไหนวันเนี้ย
บอกหนาน้ำพุร้องคืน
บอกครึ่ง
บ่อน้ำพุร้อนบ่อครึ่ง
น้ำพุร้องบอกคืน
อะดึงอะดึงอะดึงอะ
น้ำร้อนไหม
ร้อนเดี๋ยวจะลืมตาใต้น้ำ
ดึง
โอเคโชว์หน่อย
ผมเข้าตา
เออ อะดึงอะดึง คนนี้ก็ดึงดึงโอเค จูโอ้โหตีน้ำ
ตีน้ำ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  ร้อนไหม โอเคอันนี้บ่อน้ำร้อนอ๋อไม่ร้อนเท่าไหร่ เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อนร้อนออกมาจำได้ว่ามันร้อนสามเก้าเอง
อ๋อร้อน
สามเก้าเองร้อนร้อนไหมลูก
โอ้โห
มันต้องปรับตัวแป๊บนึงอะ
โอ้
ปรับตัว
โอ้แช่ได้เลยอ่ะ
ได้
เออ ป๊าป๊าพอลงแช่นานๆแล้วแบบรู้สึกมันดีขึ้นแล้วอะ ลองดูก่อนลองดูก่อนลองดูก่อน
ไหว
ต้องไปปรับน้ำก่อน
ลองดูก่อนลองดูก่อน
มาดูเวลาแล้วใช่ไหม
ได้แล้วเหรอ ดูสิอุ้ยเริ่ม
น้องก็ได้แล้ว
เริ่มแช่ขาได้ตั้งครึ่งครึ่งน่องแล้วอะ
อ่ะแล้วค่อยๆนั่งลงไป
เฮ้ยไอมินนั่งเลยอะร้อนป่ะไอมินร้อนป่ะลูก
ร้อนไหมร้อนไหม
ไอมินร้อนไหมคะ อุ้ยไอมินนั่งแล้วอะ
อ้าว
<laughs> ร้อน
อ่ะมามาโอ้ยไอ้ไม้นั่งลงไปก่อนน้องอีกอ่ะ
โอ
โอ้ร้อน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 
้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อนใช่ไหม
ร้อนร้อน
แค่รู้พอตรงนี้เลยแม่เขาเลย
ไม่ใช่แค่นี้แหละแค่ไอ้ไม้นั่งนี่แหละ
ไอ้ไม้ร้อนป่ะลูก ไอ้ไม้ลองลงมายืนข้างล่างแบบป๊าไหม ลองไหมลองไหม
อุ้ยไอ้มีนั่งแล้วนะ
ไม่ได้นั่งแบบนี้
ไอ้ไม้ยืนเลยไอ้ไม้ยืนเลย
แล้วต้องให้
ร้อนไหม
ยืนเลยยืนเลย
แบบเดินให้ดีก่อนค่ะ
โอ้ยไอ้มินชอบ
โอ้
เอามาร้อน
ไอ้ไม้แช่ถึงอกเลยแช่ถึงอก
โอ้ร้อนเด็กไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนลูก
ลองดูลองดู
แต่คนนี้ทำไมคือชิลมากดูดูคนนี้ป้า
ไม่ร้อนเลยจ้า
สะบัดน้ำ
ไอ้ไม้
บ๊ายบาย
วันนี้ร้อนไหม
เย็นยังอุ่นๆสบายๆแล้วนะ
บ่อ บ่อน้ำอุ่น
สบายยังเนี่ย
อุ่นมากตอนก่อนจะลงคือมันลงไม่ได้เลยเนาะมาเนาะ พอลงมา
มันก็อุ่นสบายตัว
ปรับตัวสักแป๊บหนึ่งเออ ตอนนี้สามสิบเก้าองศา สามสิบเก้า
โอ้โหนี้นี่ชิลสุด
น้ำตกที่มันตกมาจากท่ออ่ะมันร้อนกว่าน้ำในสระอีกอ่ะ
บอกเลยนะ
เนี่ย
คือร้อนแบบร้อนจริงๆอ่ะ
ร้อนไปร้อน
เอามาลองดิเอามาลองดิน้ำจาก
ร้อนร้อนไป
ขอจะเดินก็แล้วกัน
ท่อร้อนมาก
เอา
ร้อนนะ ร้อนจีเลยอ่ะ
ร้อน ร้อนมาก
เหมือนที่ที่เชียงใหม่อ่ะแช่ไว้ก่อนเลยแช่เท้าไว้ก่อน
ร้อน ไหนโอ้ย
กลับมามาว่าไปสระเดิมดี
ร้อนไหมร้อนไหม
เช้าก็ค่อย
กว่า
ไป
อุ้ยร้อน
กินยัง
มา
กินยัง
โอเคไปว่ายมาเลยเดินก็ได้ น้ำจะร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วตรงเนี้ยไป ร้อนขึ้นไหม นี่ไปไปต่อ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  นี่ตรงนี้เป็นก้อนหินเป็นน้ำตกเลย
ตอนนี้มันไม่ลื่นแล้ว ตอนนี้มันไม่ลึกแล้วอ่ะ
ไม่ลึกแล้วไปตรงน้ำตกนะคะ ลองเดินไปตรงน้ำตกสิสวยเปล่า
แม่ตอนนี้เดินเดินเต็มขาได้เลย
หรอไม่ลึกแล้วใช่ไหม
ไม่ลุกเลย
แต่ก็ร้อนแหละ
เดี๋ยวจะเดินหน่อย
น้ำตกน้ำตกก่อนน้ำตกก่อนน้ำตกก่อน
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะวิ่งฉันหน่อย
ป่าวิ่งไปตรงน้ำตกเลยนะไป จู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  ลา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  เกิดอะไรขึ้นคะ
มันกลัวหิน มันกลายเป็นโรคกลัวหิน
อ๋อลอกกลัวหิน
มันกลายเป็นโรคกลัวหินเพราะว่ามันจะมองเห็นเป็นปลา
เห็นเป็นปลาแล้วถ้าเกิดเป็นปลาแล้วเป็นไงต่อจะจับมันเหรอ
ยักษ์ อืมเอ็มไอเห็นว่าเป็นปลาตัวยักษ์
อืม
เพราะว่ามีแต่หินใหญ่ๆตรงนั้นเลย
ระวังลื่นนะลูกอยู่บนหินอย่างเงี้ย ลงมาดีกว่าลูกลงมาดีกว่า ปึ๊บ โอเค อ่ะว่ายไปหามาม่ากันไปสระเด็กกันดีกว่าปะ ไปสระเด็กนะเฮ้ย ไปไปไปตรงนู้นนะคะไปเลย
ขอวิ่งไปก็แล้วกัน
อ่ะวิ่งในน้ำ
ป๊า
อะไรอะไร
ไม่มากลัว
ตัวอะไรลูก
กิ้งก่าค่ะ
เจอตัวกิ้งก่าชี้ชี้ไหนไหนไหน ดูดิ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 อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มัน ว้ายไอ้มี โอ้ย ไอ้มีนไอ้มีน
น้องนายพาเที่ยว